ข่มใจ ไม่ไหว คิด ถูกหรือผิด เกิดมา ข้า เพิ่งเห็น เขาเป็นทาส อย่าไปทำ ไม่ จำเป็น เขาทุกข์เห็น กลับไปซ้ำ ที่ช้ำใจ เขาเป็นครู กูเป็นศิษย์ อย่าคิดบาป กล่าวคำหยาบ หมิ่นครูท่าน นั้น พระคุณเขา เท่า แผ่นฟ้า สุราไร เป็นชายใจขาสิ้นเพราะมีเนอ คร
ไม่สูบายพระทัย เสด็จออกสู่นักยาน ชมนกชมไม้ดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ข้ารู้สึกไม่สบายพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ต้องการจะประพาสว่าณอุทยานหลวงสัก7 ราตรี
ดีพระเจ้าค่ะ
ทหารไม่ต้องตามไปยกเว้นเจ้าเพียงผู้เดียว
กระหม่อมจะถวายรับใช้พระเจ้าค่ะ โถ่ไอ้ทรพี ถ้ามึงรู้ความจริงนรกจะกินกระบาลมึง
ว่าใคร
รีบไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ถึงเสด็จเถอะพระเจ้าค่ะ